สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปองปายทุกคนทุกคนครับพบกับบ่าวสกลเงินโก้ระเบ้อครับ วันนี้บ่าวสกลได้ จุตับพี่น้อง ตับงามๆแดงๆดูนะ โอ้ย มีเนื้อพร้อม ใส่กระเจียวเพี้ยนี่แหละพี่น้องโอ้ข้นๆเลยพี่น้อง แก้มกับผัก ผักคุณเลิศ ใบตูมแขก ผักมะระขี้นกครับมะเขือ เยี่ยวผักใส่ โอ้ย ผักนี่สุดยอดแล้วมีแต่แนวคักๆห่างหายจาก จุมานานแล้วพี่น้อง มาเด้อบัดนี้มันแซ่บๆน้ำบาวสกุลเด้อ ขออนุญาตจวดจาดจากบาทกันเด้อพี่น้อง ครับ มาเด้อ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 บัดนี้พี่น้องเอ้ยยับเข้ามาเด้อ ห่อตะพักคุณเลิศแล้วเนาะ เออ หวานจุ้ยๆ มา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 พี่น้องเอ้ย แซ่บระเบือ ใบมะตูมแขก อืม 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 ขอโทษขออภัยพี่น้องบางท่านที่บ่กินดิบเด้อ ก็ยังเข้ามาให้กำลังใจ ขอบคุณหลายๆครับ อืม ตอนใหญ่ขนาดพี่น้องเอ้ย อืม โอ้ย อืม อืม โอ้ย เหงื่อแตก ฮ้อนเอาฝนจะตกไป เบาเว้ยพี่น้อง อันซองนิ้วเพียงมั้งเนี่ย มาเด้อพี่น้องเอ้ยทางไกลทางไกลก่อน โอ้ย อืมอืม อืม ก็ห่อพักไว้เนาะ แซ่บกับเบือ ไปละพี่น้อง ขอบคุณหลายๆพ่อแม่พี่น้องที่ให้เกียรติเข้ามาติดตามรับชมเนาะ มื้อนี้มันกินบ่เบิดดอกครับพี่น้องเอาไว้เห็นแนวเสีย เนาะ โดนกินแต่นึง แล้วมื้อนี้ก็ ไอ้หลังจากบ่ได้พบบ่ได้พ้อกันหลายเป็นอาทิตย์หรือสองอาทิตย์เลยครับค่อยมีเวลาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะพี่น้อง แล้วก็ขอบคุณหลายๆพ่อแม่พี่น้องที่ให้เกียรติเข้ามาติดตามรับชมช่องบ่าวสกลคนโก้ระเบ้อครับ สำหรับวันนี้ก็ พ้อกันในคลิปหน้านะครับ โชคหมานร่ำรวยนะครับสวัสดีครับ แซ่บระเบ้อ